ครับพบกันเหมือนเดิมกับช่างเก่งนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพามาดูจากกระเป๋าหิ้วนะครับในโฆษณาทีวีหรือว่าในโฆษณาใน Lazada Shopee นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับตัว ที่เราเห็นนะครับตัวราคาไม่กี่ร้อยนะครับผม เห็นในโฆษณานะครับว่าเย็บดีนะครับเย็บหนาได้นะครับแต่นะครับบอกก่อนว่าตัวที่อยู่ในโฆษณานะครับรูปร่างเขาเป็นแบบนี้ก็จริงแต่ด้านในเขาจะเป็นวัสดุที่แข็งแรงนะครับผม กว่าของที่เขาขายนะครับไม่งั้นเขาจะไม่เย็บหนาได้นะครับแล้ว เขาจะไม่สามารถโฆษณาว่า เย็บผ้าหนาๆผ้ายืดผ้าอะไรสามารถเย็บได้หมดนะครับก็คือตัวเครื่องของเขาตัวนั้นอ่ะเขาทำมาดีกว่าตัวที่เขา เอาออกมาจำหน่ายนะครับผมก็จะมาดูเลยนะครับตัวเครื่องนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับมี12ลายเราก็สามารถหมุนเอาได้เลยนะครับว่าเราจะเอาลายไหนนะครับผม มินิน่ารักแบบนี้นะครับจับมือเดียวเห็นไหมครับ ยก สบายเลยนะครับแบบนี้นะครับราคาย่อมเยานะครับผมแต่การใช้งานไม่ย่อมเยานะครับบอกก่อนนะครับว่า ก็รู้อยู่นะครับว่าตัวเครื่อง บอดี้เป็นพลาสติกนะครับ แล้วเราก็ต้องคำนึงถึงว่าข้างในนะครับ ก็ทำมาจาก ตัวพลาสติกเหมือนกันนะครับผม ก็อันนี้ลูกค้ามาซ่อมเย็บไม่ได้นะครับลูกค้าบอกเย็บแล้วเข็มไปจิ้มข้างล่างนะเข็มจิ้มข้างล่าง แล้วก็เย็บก็ไม่ไปนะครับ นี่ครับก็จะมาพามาถอดดูนะครับ อย่างเช่นด้านหน้านะครับเห็นไหมครับ ด้านหน้าตัวข้อเหวี่ยงต่างๆนะครับที่เราเห็นนะครับก็เป็นพลาสติกนะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับ จะพามาดูด้านในนะครับด้านในเครื่อง ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ภายในเครื่องต่างๆนะครับถ้าเราจะซื้อนะครับก็ดูคลิปนี้ก่อนแล้วกันนะครับว่าเราจะตัดสินใจซื้อหรือยังไงแล้วแต่นะครับภายในก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ มีนะครับตัวฟันเฟืองนะครับ ฟันเฟืองเพลาบนนะครับอันนี้เป็นเพลาบนฟันเฟืองนะครับขับ ตัวแกนเพลาล่างนะครับลงมานะครับผม ลงมาช่วงด้านล่างนะครับแล้วก็มีเฟืองตัวนี้2ตัวขับ ช่วงเพลาด้านล่างอีกชุดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นชุด วงเดือนนะครับ ชุดวงเดือนที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับจากเพลาบนนะครับ จากเพลาบนลงมาเห็นไหมครับลงมาปุ๊บก็วิ่งมาตัวนี้มาขับตรงนี้นะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับเราจะแยกชิ้นส่วนนะครับ เห็นไหม เครื่องนะครับทำงานวิ่งปกตินะครับเสียบปลั๊กไฟเข้าจักรวิ่งปกติทุกอย่างแต่เย็บไม่ได้นะครับก็ พามาดูนะครับว่าทำไมถึงเย็บไม่ได้เห็นไหมครับ เฟืองแตกนะครับเพราะว่า เป็นเฟืองพลาสติกนะครับทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับแล้วก็ ข้อ ต่อต่างๆนะครับส่วนต่างๆพวกนี้ก็ทำจากพลาสติกทั้งนั้นนะครับ นี่ก็พลาสติกนะครับมีเฟืองตัวขับลายด้านบนอีกอันหนึ่งนะครับเห็นไหมครับพลาสติกเหมือนกัน ครับอยากซื้อไม่ว่ากันนะครับผมแต่ให้ดูคลิปนี้ก่อนนะครับถ้าเราจะซื้อนะครับ เพิ่มเงินอีกนิดหน่อยนะครับได้คุณภาพที่ดีกว่านี้นะครับ ซื้อจากเย็บผ้านะครับซื้อในราคาที่ไม่ต่ำกว่า 3,000 นะครับผม ถ้าเป็นจากกระเป๋าหิ้วนะครับราคาไม่ต่ำกว่า 3,000 นะครับจะใช้งานดีและ แข็งแรงทนทานนะครับอย่างสมมุติว่าเป็นของ อย่างเป็นพวกจาโนเม่นะครับชาลีนะครับผมที่เป็นตัวใหญ่ขึ้นมากว่านี้นิดนึงนะครับที่ผมเคยรีวิวให้ดูก่อนหน้านี้นะครับเป็นรุ่น639อะไรพวกนี้นะครับ body เขาจะเป็นเหล็กทั้งหมดนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับทำมาแข็งแรงทนทานเย็บหนาได้นะครับผม เพิ่มเงินอีกนิดหน่อยซื้อครั้งเดียวแล้วก็คือจบนะครับไม่ต้องมาจุกจิกแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ ซื้อแล้วมันก็ใช้งานได้ระยะยาวนะครับแล้วแต่นะครับผมไม่ได้ว่ากันนะครับแล้วแต่ชอบนะครับผม มีขายทั่วไปนะครับใน Lazada Shopee นะครับจักรเย็บผ้านะครับไปหาดูนะครับ ก่อนจะซื้อก็ถามรายละเอียดทางร้านให้ดีนะครับว่า ตัวเครื่องรับประกันอะไรยังไงนะครับผมตัวเครื่องรับประกันไหมอะไรยังไงนะครับเวลาซ่อมเสียส่งซ่อมได้ที่ร้านเลยไหมหรือว่าต้องส่งไปที่อื่นต่อหรือว่าขายอย่างเดียวไม่มี ซ่อมนะครับไม่ได้รับซ่อมขายตัวเครื่องอย่างเดียวหรือเปล่าลองถามลองคุยกันดูนะครับผม ถ้าใครซื้อมานะครับลักษณะแบบนี้นะครับก็แล้วแต่ลูกค้านะครับแล้วแต่ทุกท่านนะครับว่า ชอบแบบไหนนะครับแล้วแต่เรานะครับแต่ถ้าเราจะไปลุยแบบว่านะครับจะมาปะกางเกงให้พ่อบ้านนะครับ ลองมาเย็บดูครับไม่รอดนะครับแบบนี้นะครับผมพังนะครับ ถ้าใครอยากได้นะครับจากนะครับเย็บผ้านะครับ ก็สอบถามมาได้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับช่างเก่งสอนซ่อมจักรนะครับผมรับซ่อมจักรทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับอันนี้ก็จะมาฝากให้ดูนะครับ ว่า ตัวเครื่องเป็นแบบนี้นะครับไม่สามารถที่จะซ่อมได้นะครับผมเครื่องนี้นะครับผมก็แค่มาอัดคลิปไว้ให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับเผื่อใครอยากจะไปซื้อนะครับผมก็ลองดูคลิปนี้ดูก่อนนะครับลองพิจารณาดูนะครับอย่าว่ากันนะครับผมมาให้ความรู้ทุกท่านนะครับเพื่อที่ทุกท่านจะได้รู้นะครับผมอย่าว่ากันนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ